ไอรัชนกสสพรรคประชาชนพาทัวร์ปัตตานีเจออีกสามโครงการร้างงบประมาณหลายร้อยล้านสร้างไม่เสร็จข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูไอรัชนกศรีนอกสสพรรคประชาชนหลังจากที่ลงพื้นที่สนามกีฬานราธิวาสที่สร้างด้วยงบหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดล้านบาทใช้เวลาสิบสามปียังสร้างไม่เสร็จปล่อยทิ้งร้างล่าสุดลงพื้นที่จังหวัดปัตตานีพร้อมเผยว่าทีมปัตตานีพาทัวร์สามโครงการร้างจ้าหนึ่งโครงการปรับปรุงสนามกีฬาจังหวัดปัตตานีรวมงานสระว่ายน้ำขนาดมาตรฐาน ยี่สิบห้าคูณห้าสิบ เมตรงบประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านบาทภายใต้การดูแลของสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาปัตตานีอยู่ภายในสนามกีฬาอบจ.ปัตตานีอบจ.ปัตตานีจ้างที่ปรึกษาเขียนแปลนจ้างไป สามจุดเจ็ด ล้านบาทประมาณการงบก่อสร้าง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทแต่ได้รับอนุมัติเพียง เจ็ดสิบห้า ล้านบาทจึงเกิดการปรับแบบไปสามรอบระยะเวลาก่อสร้างลงนามสัญญาผู้รับเหมา ยี่สิบสี่ กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำหนดสิ้นสุดสัญญาเดิม สิบเจ็ด พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันยังไม่เสร็จ สอง ศูนย์โอท็อปฮาลัดปัตตานี ศูนย์สินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ จังหวัดชายแดนใต้ งบประมาณขอครั้งแรก เจ็ดสิบ กว่าล้านบาท งบประมาณได้จริง สามสิบสาม ล้านบาทใช้เฉพาะตัวอาคารงบโดยอบจ.ปัตตานีและจังหวัดเริ่มก่อสร้าง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตัดริบบิ้นเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบันเสร็จเปิดใช้แต่ไม่ค่อยมีคนเลยทิ้งร้างแต่ไม่มีคนก็ยังตั้งงบมาสร้างเพิงข้างๆเพิ่มรวยจริงๆ สาม โรงงานแปรรูปทางการเกษตรโอท็อปฮาลาลตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าสี่เจ็ด ค่าก่อสร้างอาคาร หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดสี่ ล้านบาทค่าใช้จ่ายดำเนินงาน สิบสามจุดแปดห้า ล้านบาทอนุมัติให้สร้างโรงงานแปรรูปอาหารฮาลาลในจังหวัดชายแดนภาคใต้งบประมาณจัดสรรงบกลางประจำปี สองห้าสี่เจ็ด ให้แก่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีจำนวน สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทเพื่อจัดสร้างโรงงานแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรโอท็อปที่ตั้งตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเริ่มก่อสร้างวันที่ สี่ มีนาคม สองห้าสี่แปด แล้วเสร็จวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าสี่เก้า เดี๋ยวไว้มาใส่รายละเอียดวันหลังแต่คนปัตตานีสุดยอดเป็นคนมีความอดทนมากแต่อาจจะน้อยกว่าคนตรังขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ